สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Casio Duro รุ่นใหม่นะครับ สีใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะครับ Casio Duro เรือนนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะฮะที่ออกมาในปีนี้นะครับ โดยที่รุ่นใหม่เนี่ยแน่นอนว่าผมก็รีวิวไปแล้วหนึ่งสีนะฮะที่เป็นสีแบทแมนนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นอีกคู่สีหนึ่งที่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจกันก็คือสีแบบเป๊ปซี่นั่นเองนะครับ โดยที่รุ่นใหม่นี้นะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างนอกจากตัวขอบ bezel เนี่ยที่มันเพิ่มคู่สีใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของตัวหน้าปัดนะฮะที่มันจะไม่มีรูปปลาอีกต่อไปนะครับ อันเนี้ยผมไปสืบข้อมูลมานะฮะลองไปไล่อ่านในเว็บต่างประเทศมาเขาบอกว่าคือเดิมทีเนี่ยรูปปลานั้นอ่ะมันมีลิขสิทธิ์การใช้นะครับ โดยที่ในปีล่าสุดเนี่ย Casio ก็เหมือนแบบไม่ได้ต่อลิขสิทธิ์การเอารูปปลาเนี่ยมาใช้บนหน้าปัดแล้วนะครับ ก็คือแบบไม่ได้จ่ายตังค่าลิขสิทธิ์รูปปลาแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยมีการยกเลิกรูปปลาไปนะครับ เหลือแค่หน้าปัดโล่งๆแบบนี้แทนนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนเนี่ยจะเห็นแบบเป็นสองเสียงเลยนะครับ บางคนจะชอบรูปปลาตัวเดิมมากๆนะครับ เพราะมันดูแบบมี detail ดีนะฮะทำให้หน้าปัดดูไม่โล่งนะครับ แต่บางคนก็จะชอบหน้าปัดแบบใหม่นะฮะ มันอาจจะดูโล่งดู modern ดู clean กว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันเลยนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ลง detail ตัวนาฬิกาเยอะนะฮะ เพราะว่ารีวิวไปหลายสีแล้วนะครับ ใครที่อยากจะดูสเปคเนี่ยลองย้อนไปดูเรือนเก่าๆได้นะครับ แต่เรือนนี้ก็คงจะเน้นที่การรีวิวเรื่องสีนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนสายให้ดูนั่นเองนะครับ เริ่มจากตัวขอบ bezel กันก่อนเลยนะครับ แน่นอนว่าเป็นจุดหนึ่งที่เรือนนี้มีความแตกต่างกับที่ผ่านๆมามากๆนะฮะ คืออย่างสีก่อนหน้านี้ที่เป็นแบทแมนนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ ตัวนั้นเนี่ยมันยังดูแบบไม่ได้มีสีสันโดดเด่นมากนะครับ คือบางมุมอ่ะมันยังมองเป็นสีดำล้วนได้อยู่นะฮะ แต่เรือนเนี่ยต้องบอกเลยว่าสีเนี่ยมาเต็มมากๆแล้วนะครับ มองจากระยะไกลหมุนไปหมุนมายังไงเนี่ยเราก็จะเห็นสองสีเนี่ยเด่นชัดออกมาชัดเจนมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการนาฬิกา Casio Duro ที่แบบมันมีสีสันแบบชัดๆหน่อยอ่ะไม่ได้แบบหลบๆซ่อนๆนะครับ สีเนี่ยยังไงก็ชัดเจนกว่าแบทแมนมากๆเลยนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าด้วยคู่สีแบบนี้หลายๆคนก็จะชอบเรียกว่าเป็นเป๊ปซี่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีที่มาจากสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงเนี่ยที่อยู่บนน้ำอัดลมเป๊ปซี่นั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดมันเป็นสีดำแดงเนี่ยหลายๆคนก็จะเรียกว่าโค้กนะฮะ ก็เป็นการตั้งชื่อที่แฟนๆตั้งให้แบบเออมีไอเดียดีเหมือนกันนะฮะ ก็ดูใกล้เคียงดีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าขอบ bezel สองสี two-tone แบบนี้จริงๆมันเป็นขอบ bezel ที่แบบเล่นสีมาสไตล์ จี เอ็ม ที นะฮะ เพราะว่าในการดำน้ำทั่วไปเนี่ยเวลาเขาจะเล่นสีเพื่อเน้นย้ำนะฮะ ส่วนมากเขาจะเล่นสีแค่ สิบห้า นาทีแรกนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่แบบค่อนข้างจะสำคัญนะฮะ จะเอาไว้วัดระดับออกซิเจนจำนวนเวลาที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าปรับความดันอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แต่การเล่นสี two-tone มาแบบนี้มันเป็นสไตล์ของ จี เอ็ม ที ซะมากกว่านะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการเอาสไตล์มา mix กันแบบไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะฮะ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีดำๆออกเทาๆนะฮะ ไม่ได้ดำสนิทซะทีเดียวนะครับ แล้วก็มีความ sunburst ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีความ soft ขึ้นประมาณหนึ่งนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดพูดตามตรงเลยผมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเข้ากันเท่าไหร่นะครับ คือผมอะถ้าเลือกได้นะฮะ ผมอยากให้ตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นสีดำล้วนไปเลยนะฮะ จะดำเงาเงาหรือจะดำด้านก็ได้นะฮะ แต่อยากให้แบบมันดำสนิทไปเลยอะส่วนเรื่องของ lume เนี่ยก็มี lume มาให้ทุกจุดเลยนะครับ เวลาเรืองแสงเนี่ยก็เรืองแสงขึ้นมาได้ประมาณนึงเลยอะค่อนข้างจะสว่างนะฮะ แต่ด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยมันก็อาจจะราคาไม่ได้สูงมากนะครับ lume ที่เขาให้มาเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้เต็มที่มากนะ ทิ้งไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะ fade ลงแบบค่อนข้างจะเร็วหน่อยนะครับ ส่วนตัวเรือนอะไรแบบนี้ก็มาไซส์ Duro อยู่แล้วนะครับ ไซส์ก็ใหญ่ๆหน่อยนะฮะ วัดออกมาก็ได้ประมาณ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ความหนาเนี่ย สิบสองจุดหนึ่ง มิลนะฮะ แล้วก็ lug to lug เนี่ยวัดให้ดูอีกทีได้ประมาณ สี่สิบแปด มิลกว่าๆสี่สิบเก้า นะครับ สายก็เป็นสายยางสีดำมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีความแบบบางๆหน่อยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนามากนะฮะ texture ก็จะแบบด้านๆนิดนึงนะครับ ข้อมือของผมนะฮะก็ใส่รูสุดท้ายได้พอดีเป๊ะนะครับ หรือว่าจริงๆบางทีอยากให้แบบมันหลวมๆหน่อยนะฮะ ก็จะใส่รูรองสุดท้ายก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่รัดสายเนี่ยจะขยับออกมาได้ไม่แบบสุดเท่าไหร่นะฮะทำให้ปลายสายเนี่ยมันจะโผล่มาเยอะหน่อย ใครที่ข้อมือเล็กๆเนี่ยก็อาจจะกวนใจประมาณนึงนะฮะ เห็นมันแทงหน้าเราประมาณนี้นะครับ คนข้อมือใหญ่ๆเนี่ยก็จะโอเคกว่านะฮะสำหรับสายแบบนี้นะครับ พอมันอยู่บนข้อมือเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูดีนะ แล้วก็มีความเล่นแสงที่แบบแตกต่างกับตัวแบทแมนชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้จะดูแบบโดดเด่นขึ้นมานะฮะ แล้วก็ดูแบบมีราคาประมาณนึงเลยอะด้วยรูปทรงของเขานะฮะ ด้วยการวางฟอนต์ การวาง typo ต่างๆ สเกลต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นนาฬิกาดำน้ำที่หน้าตาดูแบบค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ Submariner นะฮะ แต่คู่สีเนี่ยมันก็ไปใกล้เคียงกับ จี เอ็ม ที Master แทนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานนะฮะ เอา สอง สิ่งที่คนทั่วไปอาจจะชอบบน Rolex Submariner กับ Rolex GMT-Master เนี่ยมาผสมรวมกันได้ค่อนข้างจะโอเคลงตัวเลยนะครับ แต่นาฬิกาสีแบบนี้มันก็อาจจะต้องดูเรื่องการแต่งตัวนิดนึงนะฮะ ซึ่งใครที่เกิดชอบคู่สีแบบเป๊ปซี่อยู่แล้วนะฮะ เรือนนี้ก็น่าจะเป็นเรือนที่ถูกใจได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับ การใส่กับสายยางสีดำเนี่ยจริงๆมันก็ค่อนข้างจะไปกันได้ดีแล้วนะฮะ แต่สายเนี่ยสำหรับบางคนนะฮะ อย่างผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบตรงที่มันจะมีบ่าตรงเนี้ยที่มันจะยื่นออกมานะฮะทำให้สายเนี่ยมันยิ่งดูใหญ่นะ แล้วก็นาฬิกาเนี่ยยิ่งดูตันมากขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกาตัวเรือนมันใหญ่อยู่แล้วเนี่ยคนข้อมือเล็กๆแบบผมนะฮะ ก็ต้องแบบหาสายมาเปลี่ยนนะ เพื่อทำให้มันเรียวขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มันดูใส่สบายมากขึ้นนะครับ lug size ของเรือนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลนะครับ อันแรกเนี่ยผมจะลองเป็นสาย NATO แบบนี้ดูนะครับ ออกมาก็ประมาณแบบนี้นะฮะ ดูชิลๆแบบ casual ขึ้นมาหน่อยนะครับ อยู่บนข้อมือก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้โอเคเลยนะฮะ ความสบายนี่คือต้องยกให้เลยนะครับ ใส่สบายกว่าสายยางอีกนะฮะ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่จะเอาเรือนนี้ไปใส่กับสาย NATO นะครับ แล้วก็ต้องรู้ไว้ก่อนเลยนะครับ ก็คือความหนาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณนึงเลยนะ คือเดิมทีนาฬิกาเรือนนี้มันเป็นเรือนที่ไซส์มันแบบใหญ่อยู่แล้วนะฮะ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ความหนาก็ประมาณนึงอะซึ่งถ้าเกิดคนข้อมือเล็กนะฮะ พอใส่สาย NATO ที่มันเพิ่ม layer ความหนาเข้าไปอีกอะมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเนี่ยมันลอยขึ้นมาละนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสายที่ทำให้ดูชิลขึ้นดู casual ขึ้นได้แบบโอเคเหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดคนข้อมือใหญ่ๆหน่อยเนี่ยผมว่าน่าจะยิ่งใส่สบายเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น option แรกนะฮะสำหรับการใส่สาย NATO ที่มีสีสันประมาณนึงนะครับ ส่วนสายแบบที่สองเนี่ยผมจะแอบเอาตัวสาย NATO ของ Seiko รุ่น Thailand Edition เนี่ยมาใส่ให้ดูนะฮะ เพราะว่า คู่สีเนี่ยมันจะ match กับตัวนาฬิกามากๆนะฮะ แดงขาวน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็แดงขาวน้ำเงินใช่ไหมฮะ ก็ถือว่าเข้ากันดีใช้ได้เลยนะฮะ ใครที่มีสาย NATO ที่มันมีสีแดงกับน้ำเงินน่ะ ผมว่าจับ match กับเรือนนี้ได้ไม่ยากเลยนะฮะ มันก็จะทำให้ภาพรวมเนี่ยไปด้วยกันได้ดีนะครับ คือด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยมันมีคู่สีแดงน้ำเงินเนี่ยมันก็สามารถจับสายหลายสีมาใส่ได้นะฮะ จะเป็นน้ำเงินล้วนก็ได้หรือจะเป็นแดงล้วนก็ยังได้นะครับ ก็แล้วแต่ความคิดเล่นแล้วแต่ look and feel ที่เราอยากจะได้นั่นเองนะฮะ ลองดูได้นะครับ สายสีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ดีกว่าที่คิด อันสุดท้ายเนี่ยจะลองเป็นสายยางแบบวินเทจให้ดูนะฮะ สายเนี่ยมีความเบียดตัวเคสประมาณนึงเลยนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าดีไซน์ของ lug เขาอะไม่ได้ยื่นออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวรูเนี่ยค่อนข้างจะใกล้กับตัวเรือนนะฮะทำให้แบบมันจะเบียดเบียดหน่อยนะ แต่ก็ยังพอใส่ได้นะครับ ออกมาก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมจะรู้สึกว่าตัวสายเนี่ยมันทำให้นาฬิกาดูแพงขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเติมความวินเทจเข้าไปนิดหน่อยนะฮะ ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นเลยนะฮะว่าเวลาเราเปลี่ยนสายที่แบบมันไม่ได้มีบาร์ตรงเนี้ยที่มันทำให้สายเนี่ยมันดูกว้างอ่ะ มันก็จะออกมาดู slim ขึ้นนะ แล้วก็แบบไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไปเหมือนอย่างสายก่อนหน้านี้นะฮะ อันนี้คนที่ข้อมือเล็กๆนะฮะ ผมแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นสายที่แบบมันมีไซส์เล็กลงประมาณนี้จะดีกว่าเยอะเลยนะครับ ออกมาก็ดูมีความเป็น Submariner Vintage เบาๆนะฮะ มีสีแบบ two-tone เหมือนสไตล์ จี เอ็ม ที Vintage ด้วยนะครับ ใครที่ชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะฮะก็เท่ากับแบทแมนเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ผมก็ซื้อมาจาก Shopee นะฮะ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูนะฮะจะเริ่มแบบขายหมดกันละในบางสีนะครับ ใครที่อยากได้ก็ต้องรีบไปซื้อกันหน่อยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ